สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายทุกๆกำลังใจและสาธุกับทุกๆกำลังใจ และ Super Thanks นะคะ ขอบคุณมากมายเก๋ จะแบ่งปันไปทำบุญนะคะ ขอบคุณขอให้คุณได้กลับไป ร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่านะคะ วันนี้เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เหมือนเคยเป็นตัวแทนจับไพ่ให้พลังงานของคุณและเขานะคะ ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ มาดูพลังงานของเขาและคุณใครกันนะที่อยากจะเข้ามา บอกความรู้สึกกับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารัก ใครเขาเป็นใครมาดูกันเขาอยากจะเข้ามาเข้าหลงรักคุณอยากจะเข้ามาบอก ความรู้สึกที่มีต่อคุณคุณนะคะมาดูกันนะคะ เอกขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เหมือนเคยนะคะมามาดูกันนะคะพลังงานของเขาคนนั้น เป็นพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะสิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจฟังเพื่อบันเทิงนะคะ อ๋อพลังงานของเขาวันนี้ได้สี่ดาบสี่ดาบคือความนิ่งความเงียบ ในช่วงนี้หรือเปล่าคะคุณกับเขา เขาหรือคุณนิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตนเองสี่ดาบธาตุ ลมตุลกุลมิถุนนะคะวันนี้นะคะ แต่สี่ดาบใบนี้คุณยังมีเชือกแดงมัดผูกกันอยู่นะคะยังแบบว่า ป้องกันตนเองอยู่ในพื้นที่ของตนเองก็กิ่ง แต่ความรู้สึกลึกๆเขารักคุณหัวใจเขาอยู่ที่คุณแล้วนะคะเขาอยากจะเขาอยากจะทำยังไงอยากจะเข้ามา เปิดเผยตามตามที่หัวข้อนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ หัวใจสีแดงของเขาแล้วก็มีเชือกผูกล้อมรอบของเขาคือว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณแล้วนะคะเขาอยากจะเข้ามาบอกความรู้สึกบอกความ รู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาอาจจะนิ่งเงียบหรือคุณกับเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่งเงียบกันนะคะพลังงานวันนี้ มาดูกันต่อนะคะ สิบไม้เท้าเขาเป็นคนที่ทำงานหนักเป็นคนที่เก่งธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะหรือธาตุไหนๆก็ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เป็นคนที่แบกรับภาระมากทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน แต่เชื่อไหมคะเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ ช่วงที่เขาแบบว่าทำงานนิ่งเงียบ เขาตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจทำทำงานมากจนแบบไม่มีเวลาพักผ่อนในจะเรื่องของคุณอีก จะทำยังไง จะบอกความรู้สึกยังไงให้คุณได้รับรู้ จะทำยังไงเนาะ ไม่ว่าเขาเดินทางไปไหนมาไหนเดินทางทำงาน เขาก็ยังแบบว่า คุณติดตามไปทุกหนทุกแห่งไปกับเขานะคะ วันนี้นะคะ เพราะความรู้สึกเขามี อืม มากจนล้น จนล้นใจนะใจเขาออกมาอยู่นิ่งเงียบก็จริงนะ ความรักโดดเด่นนะคะ เขามีเสน่ห์หรือคุณก็ได้นะคะ เพราะพลังงานเดือนเมษายนตั้งแต่วันที่คุณเข้าผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้ สามถ้วยการเฉลิมฉลองหรือออกงานสังคม เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ต้องตาต้องใจของตลาด มีคนหลายๆคนอยากได้คุณหรืออยากได้เขาก็ได้นะคะ คืองานสังคมหรือคุณกับเขาจะออกงานสังคมกันบ่อยมากนะคะ ความรักโดดเด่นมากนะคะ สามถ้วยธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎก็มานะคะ เพราะว่าไม่ยกเว้นธาตุไหนๆนะคะ เพราะว่าพลังงานแต่ละวันเนี่ยก็ ของคุณคุณนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้เก๋ว่า เป็นพลังงานของคุณนะคะ สามถ้วยโดดเด่น แล้วบางคนก็จะมีรอยสักที่ข้างหลังหรือเปล่าคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย โดดเด่นในแวดวงสังคมมาก การเฉลิมฉลองการมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ การแบบว่าออกงานสังคมหรือคุณอาจจะไปงานสังคมพบปะเพื่อนฝูงหรืองานแบบงานแต่งงานก็ได้หรือคุณจะได้แต่งงานเองก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเสน่ห์ฉ่ำมากนะอีกแล้วนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูด กันและกันวันนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คนที่รักคุณนะคะ เขาคุ้มคิดอยู่เขาจะหาวิธีไหน หรือเข้ามาทางการงานหรือเข้ามาทาง กลุ่มเพื่อนของคุณนะคะ เขาคิดอย่างนั้นนะคะ เขาจะเขาจะวางแผนทำอะไรดีว่า ยังไงดีให้แบบว่า ไม่ให้คุณรู้ล่วงหน้าอย่างนี้นะคะ เขาอยากจะ เดินทางมา เนี่ย เข้าหาเพื่อนของคุณ แล้วก็อยากจะ พูดคุยสืบสาวเรื่องราวระหว่างระหว่างของคุณก็ได้นะคะเนี่ย หรือเรื่องการงานก็ได้นะคะ เขาคุ้มคิดอยู่ช่วงนี้นะเขาจะเอาทำยังไงดีถึงจะให้เข้าถึงคุณได้บอกความรู้สึก เซอร์ไพรส์คุณอย่างนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ว้าว รักคุณจนล้นใจนะคะ คนโสดขา คุณจะได้เจอคนรักนะคะลกคนรักที่คุณเฝ้ารอคอยนะคะ หนึ่งถ้วยบ่งบอกว่า สัญญาณที่ดีนะคะ ไพ่แบบว่า หนึ่งถ้วยเป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดีนะคะ คือคุณจะได้ สิ่งอะไรดีๆในชีวิตของคุณนะคะ หรือคนที่ เงียบๆนิ่งๆกันไปนะคะ เขารักคุณจนล้นใจจนแบบว่านั่นแหละค่ะ เขาอยากจะหาวิธีเข้าหาคุณอยู่ เขาไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือไปนะคะ เขาถ้าสมมติว่าคนที่คุณดิวคุณคบอยู่ หรือคนใหม่นะคะ ถ้าคนโสดนะคะ จะ มีคนกล้าเข้ามาแบบว่า ถ้าเขาไม่กล้าเขาก็จะเข้าทางเพื่อนทางแวดวงสังคมในหน้าที่การงานเขานะคะ อืม ความรักโดดเด่นมากนะคะ เอ่อ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาการหมุนเวียนกลับมาใครสักคน หรือพลังงานของใครสักคน คนเดิมๆเก่าๆ หรือ นั่นแหละค่ะ คนโสดก็จะได้พบเจอคู่ที่แบบว่า ที่ดีนะคะ ที่คุณเฝ้ารอคอยมานานแสนนานแล้วนะคะ คุณยังไม่เปิดใจถ้าโสดนะคะ แล้ว คนนี้เข้ามาเขาอยากจะ เข้าถึงคุณ เขาอยากจะทำทุกอย่างเพื่อจะให้คุณแบบเปิดใจ อ่า เปิดใจให้เขาหรืออาจจะเป็นคนเก่า มาพร้อมความอุดมสมบูรณ์ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ รักกันยิ่งๆขึ้นไปนะจะเข้าใจกันดีนะคะ ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนที่แบบว่า ทำแต่งานนิ่งอยู่นะคะ พลังงานของเขาวันนี้นะคะ มีหลากหลายพลังงาน สองสาม พลังงาน เขาจะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาการหมุนเวียนกลับมาทำดีก็ได้ดีนะคะ นั่นแหละค่ะ เมื่อถึงเวลาเขาได้เข้าใจในในความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ คนคนนั้นเขาก็จะมา เพราะคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ มาดูกันต่อนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามแต่ เข้าถึงยาก มีคุณเท่านั้นที่ได้หัวใจเขานั้นนิ่งเงียบก็จริง แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเอง อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่ใช่และคนที่เข้าถึงยาก แล้วก็เป็นคนที่น่าค้นหา ไพ่ช่วงนี้ออกมาบ่อยนะ ไอ้ราชินีพระจันทร์ ความสัมพันธ์ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังไม่ชัดเจนนะคะ ยังรุ่มรุ่มดอนนะคะ จะจับต้องได้นะคะ คนนั้นเหมือนกันจะ วงล้อแห่งโชคชะตาการหมุนเวียนให้เขาแบบว่าปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจให้เขาแบบว่า ให้เขาแบบเท่าเทียมกันกับคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ ที่เขานิ่งไป เขามีเสน่ห์ มีแต่คนอยากเขา มีแต่คนอยากได้เขาเป็นที่ต้องการของตลาด มีเสน่ห์ดึงดูดไม่ว่าคุณหรือเขา แล้วเขามาเจอคุณยิ่งคุณยิ่งมีเสน่ห์มากกว่า เขาอีก เขามี เขาจนแบบว่าสูญเสียตัวเองไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเขาแบบว่า เขาจะ เขาจะค่อนข้างจะมีอีโก้มีดีแล้วทีนี้ไม่ค่อยจะเข้าหาคน แล้วเขาก็ มักให้คนเข้าหาเขาก่อน แล้วก็ชอบ อ้อล้อเขาก่อนอย่างนี้นะคะ เขาไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับการเข้าหาใครแล้วก็ง้อใครอย่างนี้นะคะ พอมาเจอคุณนะคะ เขา สูญเสียตัวความเป็นตัวตนของเขาไปสักระยะหนึ่งเขาถึงนิ่งเงียบแล้วก็เนี่ย ถึงนิ่งเงียบแต่หัวใจเขานะคะ โหยหาคุณมากนะคะ อยู่แบบว่าป้องกันตนเอง แบบแต่ว่าใจจิตใจทรมานเต้นแรงเนี่ยคิดถึงคุณทีไรหัวใจเขาเต้นแรงผิดผิดปกติอย่างนี้นะคะ อยากได้คุณโหยหาคุณกลัวสูญเสียคุณไปอยากจะเข้ามาบอกความรู้สึกอย่างนี้นะคะทำไมคุณดูดีดูแพงดูสวยดูหล่อเติมเต็มให้ตนเองนั่งอยู่แบบว่า เอ่อคุณเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ราชินีพระจันทร์ เขาคิดว่าทำไมคุณมีความสุข อืม เพราะคุณเข้าใจในคุณผ่านบททดสอบอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะเนาะจนคุณแบบว่าอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะมีก็ได้ไม่มีก็โอเคไม่ได้ไปยึดติดอะไรกับความสัมพันธ์นะคะคุณคุณแบบว่า มีหน้าที่อะไรคุณก็ทำนะคะคุณเป็นคนที่เสียสละรักครอบครัวก็ได้นะคะทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลาให้แบบว่าเรื่องความรักก็ได้นะคะคนที่จะเข้ามาก็ต้องแบบว่า คุณคัดกรองคัดเลือกก่อนเพราะว่าคุณ เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างเข้าถึงยากแต่ค่อนข้างจะแบบน่าค้นหา มีความสุขในพื้นที่ของตนเอง อย่างที่ว่านะคนโสดหรือคนที่แบบว่า เงียบๆกันไปนิ่งกันไปจะ ถ้าคุณ ถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะถ้าถึงเวลาคุณกับเขาก็ วงล้อแห่งโชคชะตาการหมุนเวียนกลับมาใครสักคนนะคะย้ำนะคะถ้าหมดบุญสัมพันธ์กันคุณกับเขาก็ต้องแบบว่า ได้แยกย้ายจากกันไปเจริญเติบโตต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่มีชีวิตที่ดีอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ความรักโดดเด่นแล้วคนที่เงียบแล้วก็เป็นความ เนี่ยเอ่อสี่สี่ สี่ดาบขยายด้วยราชินีพระจันทร์บ่งบอกว่า มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเขาเขาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเขาต้องทำอะไรสักอย่างถ้าสมมติว่าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเขาอาจจะสูญเสียคุณไปเขานิ่งเงียบ แต่เขาใจเขาไม่เงียบนะคะเขา เป็นเป็นเป็นทุกข์กับ คุณนะคะ เขาเขารักคุณมากเขาอยากจะถ้าสมมติว่า เนี่ยคนอยากมีคนเข้ามาบอกความรู้สึกคนที่เงียบเงียบไปนะคะเขาค่อนข้างมีเสน่ห์มีดีไงคะ อืม ค่ะ มาดูกันต่อนะคะไพ่ขยายจะยังไง น่ะ ห้าดาบเสียดาย ธาตุลมตุลกุลมิถุนยังปวดหัวจะเป็นไมเกรนอยู่แล้ว บริวารของเขา มาคอยคอยบอกเขาอยู่ข้างหูว่าทำอะไรสักอย่างสิ ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างที่อย่ากุมกำมับ <laughs> ไม่ นั่นแหละความความรู้สึกของเขาช่วงนี้นะคะ คือแบบเครียดวิตกกังวลไหนจะเรื่องงานไหนจะกุ้มเรื่องของคุณไหนจะ อ่า ยังไม่ได้บอกความรู้สึกของคุณ ยังไม่ได้บอกอ่ะ อ่า อ่า ไม่ได้บอก เอ่อ นั่นแหละค่ะ เขาเป็นทุกข์ เป็นกังวลมาก จะเป็นไมเกรน เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ คือว่าไม่ ไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือเขากลัวเสียคุณไปนะคะ ปวดหัว ปวดหัวมากเลย ทำไงดี ทำไงดี หาผู้ช่วยแล้วนะคะ อืม รักก็รัก หลงก็หลง แบบหลงเสน่ห์คุณมากนะคะ คุณมีแรงดึงดูดเขา เมื่อคุณนิ่งเห็นคุณค่าตนเอง รักตนเองนั่นแหละค่ะ มีอะไรทำคุณก็ทำ คุณไม่ได้ไป อ่า ซีเรียสอะไรมากมายในความสัมพันธ์ ยังไงก็ได้คุณมาจุด คุณถึงจุดอิ่มตัวแล้วไงคะ เพราะว่าคุณได้ทำอะไรให้เขาเพื่อ เพื่อ เพื่อเขาเยอะแยะมากมายหรืออะไร บางคนก็เนี่ย เจอความรักที่แบบว่าไม่สมหวังหลายๆครั้ง นั่นแหละค่ะ คุณก็เลยแบบอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ เติมเต็มให้ตนเองมีความสุข อยากกินอยากนอนอยากเที่ยวอยากทำอะไรก็ทำ เด่นมากนะคะ สิบถ้วย <laughs> มีความสุขความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์รักครอบครัวสิบถ้วยเขามองเห็นคุณ สาม สามถ้วยขยายด้วยสิบถ้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ คือสัญญาณที่ดีแล้วนะคะ บางพลังงานแล้วก็หนึ่งถ้วยด้วยนะคะ โดดเด่นเรื่องความรักแล้วก็ครอบครัวมีความสุขบางพลังงานก็แบบว่าอยากลงเอยกับคุณถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานอย่างไพ่ออกมาวันนี้อีกแล้วนะคะ การเฉลิมฉลองการ อ่านั่นแหละการการสังสรรค์หรือถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้แต่งงานหรือคุณอาจจะได้ไป อ่า งานสังคมเพื่อนฝูงออกสังคมอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วคุณจะไปได้เจอคู่ของคุณหรือเขาอาจจะวางแผน อ่าวางอะไรเซอร์ไพรส์คุณมีการเซอร์ไพรส์นะคะหนึ่งถ้วยออกมาว่า เข้าหาเพื่อนคุณเข้าหาองค์กรของเขาแล้วเขาก็จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ มาดูกันนะคะ ตื่นเต้นจังเลย สิบถ้วยความอุดมอุดมสมบูรณ์ กินดีอยู่ดีพักผ่อนการเฉลิมฉลองงานสังสรรค์ เด่นมากนะคะ เขาคิดอยู่ว่าช่วงนี้เขาจะทำไงเนี่ยค่ะ สี่ถ้วยยัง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 จมปักกับคุณคิดถึงคุณเฝ้ารอคอยหนึ่งถ้วยรักจนล้นใจแล้วก็ เป็นทุกข์มากนะคะทำยังไงจะจะให้เข้าถึงคุณได้ทำยังไงจะให้คุณตอบรับ รักเขาทำยังไงจะให้เขารับ ความรู้สึกดีๆที่เขามีต่อคุณ อืมเขาโหยหาคุณมากนะคะ เขาหลงเสน่ห์คุณมาก วันนี้นะคะ ปวดหัวจนเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ อ่าเขาจะงัดทุกกลยุทธ์ ถึงเขานิ่งเงียบก็จริง คุณทำไมคุณดูดี ดูมีราคา ดูมีแพง ดูแบบว่ามีเสน่ห์ดึงดูด ถึงเขาจะมีคู่แข่ง เขาก็ไม่หวั่น พูดถึงนะคะ เขาถึงถึงเขาจะมีคู่แข่ง เขาก็ไม่กลัวนะคะ เขาพร้อมที่จะ พุ่งชนพุ่งลุยนะคะ เขาอาจเขาอยากจะเอาชนะใจคุณมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ คือทำยังไงก็ได้ให้เข้าเข้าถึงคุณ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้แบบว่า ให้คุณรับรักเขารับรับเขาเป็นแฟนเป็นอย่างนี้นะคะ เขาปรารถนาอย่างนั้นเลยนะคะ เกล็ดไม้เท้าคือมีหลากหลายสีด้วยเนี่ยไม้เท้าของเขานิ่งเงียบก็จริงนะคะ นั่งแบบนั่งสมาธิเขาอยากจะอยากจะทบทวน เรื่องของเขานะคะ เห็นใต้สำรับเห็นไหมคะเก้าถ้วย มีความสุขเติมเต็มให้ตนเองรักตนเอง แต่เชื่อไหมคะกินดีอยู่ดี แล้ว หรือพลังงานเขาอาจจะคิดถึงคุณก็ได้ว่าทำไมคุณแบบเติมเต็มให้ตนเองมีความสุข โดยที่ไม่มีเขาเขาไม่เข้าใจทำไมคุณไม่แบบว่าเป็นทุกข์เวลาไม่มีเขาเวลาเขาเงียบนิ่งไปทำไมคุณไม่วิ่งตามเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะเขาอยากจะเอามีพลังงาน คนที่นิ่งเงียบนะคะ เขาเห็นคุณมีความสุขเขาก็อยากจะเข้ามาในพื้นที่ของคุณให้คุณเติมเต็ม support ทั้งด้านจิตใจ คุณเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตคุณเป็นที่ต้องตาของตลาดอีกหลายๆคนอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะมีความสุขร่าเริงเขามองคุณว่าคุณอาจจะมีคนตัวช้อยตัวเลือกเยอะแยะมากมายผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะแยะมากมาย หรือเขาก็ได้ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้มีความ มั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกในตัวเองแล้วก็พยายามแบบว่า อยู่ยังไงเขาก็มีมีเสน่ห์นะมีแรงดึงดูดแล้วคนก็อยากได้เขาเยอะแยะมากมายนะคะนั่นแหละค่ะเขาเลยค่อนข้างจะแบบว่ามั่นใจในตัวเองนั่นแหละค่ะพอมาเจอคุณคุณยิ่งแบบว่า มีอิทธิพลต่อเขามากนะคะคือเขายอมคุณได้แล้วนะคะยอมแบบทำยังไงจะเข้าถึงคุณได้ทำยังไงจะบอกความรู้สึกทำยังไงจะบอกรักคุณได้เขาจะยอมซอฟลดอีโก้วันนี้นะคะ เพราะว่า เขายอมคุณได้แล้วนะคะเขาแบบโหยหาคุณเขาแบบขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะเขาไม่ยอมสูญเสียคุณไปในวันนี้เจชอบไพ่สำรับนี้ชอบทุกๆสำสำรับนะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ เพราะว่า มาดูแนวโน้มของคุณและเขาสิคะว่ายังไง มีคนโหยหาคุณมากนะคะ อยากบอกความรู้สึก มาดูสิคะว่าแนวโน้มต่อคุณยังไง มาแบบกระทันหันการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่า The Tower ออกมา เขาบอกเขาเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีแบบฟุกๆแบบรวดเร็วทันใจอย่างนี้นะคะ รอไม่ไหวอีกแล้วนะคะ พลังงาน ก็รอคอยมานานแล้วนั้นนิ่งเงียบ แต่ก็เป็นสามถ้วยออกมาอีกแล้วย้ำนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะสามถ้วย การันตีว่าสามถ้วยออกมาหนึ่งถ้วยสิบถ้วยออกมา การันตีว่าคุณมีเสน่ห์ฉ่ำในเดือนนี้เหมือนกันวันนี้เหมือนกัน มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้าม คุณเป็นสาวฮอตหนุ่มฮอต มีการเฉลิมฉลองมั่นหมายแต่งงาน การพักผ่อนออกงานสังคม แบบมีความสุขร่าเริง คุณเติมเต็มให้ตนเอง แล้วคุณจะมีแรงดึงดูดคนของคุณและคนที่คนนิ่งๆไปเนี่ยเหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาอดทนรอคอยไม่ไหว มีพลังงาน จะเข้ามาแบบสองสามคนก็ได้นะคะ มาพุ่งแบบว่าจีบคุณนะคะ จะเอาชนะใจคุณแล้วเขาก็แบบ มีมีคนสองคนจะเสนอจะแบบแบบรวบรวมความกล้า แบบรวบรวมความกล้าแบบเอ่อยังไงล่ะคะคือรักจนล้นใจแล้วนะคะ รวบรวมความกล้ายังไงก็บอกคุณนะคะ ไม่ว่าจะออกทางลบหรือทางบวกเขาก็เขาจะยอมรับอยู่เหมือนกันนะคะว่า อืมคุณก็เหมือนบ้านสี่ไม้เท้าการแต่งงานมาย้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้อีกนะคะ ออกมาให้เห็นนะคะ เก๋ลุ้นกับคุณคุณล่ะค่ะ เก๋ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็เห็นไหมคะ มีการแต่งงาน มีการเซอร์ไพรส์แบบแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวแบบคุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ ถ้าเป็นคลิป ถ้าเป็นของคุณพลังงานของคุณหรือเพื่อนของคุณ จะมีการเซอร์ไพรส์กันอะไรสักอย่าง แล้วก็ลองดูกันนะคะ คุณก็เหมือนเสาบ้านคุณ คุณก็พื้นที่แบบสี่ไม้เท้าออกมาโดดเด่นเด่นมากนะคะสามสามถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้าธาตุไฟเมฆสิงห์ธนู คือตัวแทนกับสิบเหรียญสิบเหรียญความร่ำรวยความมั่งคั่งสิบเหรียญก็สิบถ้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ โดดเด่นการมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะคะ ย้ำแล้วนะคะ ย้ำกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะะขออีกสองใบอืม นั่นนะคะ The World ยังไงจะมีการหรือบางคนก็จะมีการประชุมวางแผนพูดคุย สื่อสารกับกลุ่มเพื่อนของเขาหรือจะพูดคุยกับคุณก็ได้นะคะว่าตกลงยังไง จนคุณบางพลังงานคุณแบบว่ารักสุขงอมแล้วนะคะ แต่ ยังไม่เคยพูดคุยกันเรื่องการแต่งงานมั่นหมายอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะวันนี้ก็จะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เขาต้องการเขาตามหามานานแสนนาน The World The World Wheel of Fortune ไม่ว่าพลังงานไหนๆก็แบบว่าคนที่มีคู่ยิ่งบางคู่ก็แบบว่ารักกันจนสุขงอมจนลืมการแต่งงาน นั่นแหละค่ะ วันนี้คู่ที่แบบว่ายังไม่ได้แต่งงานกันอยู่กินกันแบบว่ากันมานานแล้วจนคุณแบบว่ารักกันสุขงอมจนฉ่ำแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่เคยแบบว่า พูดเรื่องแต่งงานนะเดือนนี้แหละค่ะ คุณจะวางแผนวางวางอนาคตกันแบบว่าพูดเรื่องแต่งงาน คุณจะคุณจะมีไอเดียแบบว่าเราแต่งงานกันเถอะมีมีอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็อยากจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ หรือคนโสด คนโสด คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่ผ่านเข้ามาฟังนะคะ คุณเป็นโลกทั้งใบให้เขา คุณทำไมแบบดูดี ดูสวย ดูหล่อ ดูดูมีออร่าจังเลยนะคะ The World เขาตามหาคนที่ใช่ เหมือนคุณมานานแสนนานแล้วนะคะ เขาพร้อมที่แบบ เขาจินตนาการถึงแบบว่าถึงขั้นแบบว่าอยู่กินด้วยกันแต่งงานกับคุณเลยนะคะ ถ้าคนโสด ถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนิ่งเงียบกันไปนั่นแหละค่ะ จะกลับมาแบบกระทันหันไม่ว่า อ่านั่นแหละค่ะ เตรียมการอยู่นะคะบางช่วงนี้นะคะ มา วันนี้ทำไมดูดีจังเลยวันนี้ <laughs> หลายพลังงาน อ่า อ่า เนี่ยค่ะ เขาอยาก ลงเรือลำเดียวกันกับคุณ เขาเป็นคนที่เอ่อเสียสละรักครอบครัว พร้อมที่จะให้คุณอยู่สุขสบาย พร้อมที่จะเป็นคนที่แบบรับผิดชอบการการงานครอบครัว เพียงแค่ให้คุณแบบว่าอยู่กินด้วยกันกับเขา เขาพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะให้คุณนั่งอยู่เฉยๆ ลงเรือลำเดียวกัน เป็นครอบครัว แล้วเขาก็จะพายเรือให้คุณนั่งแบบแบบสบายสบาย คุณไม่ต้องทำอะไร เขาจะ ปูพื้นฐานหาช่องทางอะไรแบบว่าให้คุณสบาย พร้อมครอบครัววางแผนอยู่กินด้วยกันแต่งงานด้วยกัน แล้วก็วางแผนมีบุตรก็ได้นะคะ มา ว้าว <laughs> ใต้สำรับสองถ้วยออกอีกแล้วนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ ดูช่วยเก๋นะคะ สองถ้วยความรักโดดเด่นยังไง คนบางคนก็แบบไม่รอดแน่ <laughs> มาดูที่ค่ะว่า การันตีหรือเปล่าคะวันนี้ โอ้ เก๋ขอด้วยนะคนนะ <laughs> มาดูซิว่า ฉ่ำมากเลยค่ะ เสน่ห์ดึงดูด อืม ทำความรู้จักกันนะคะ คุณกับเขาจะทำความเข้าใจกัน ทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นขึ้นไป ถ้าสมมติว่าคุณกับเขาพูดคุยกัน แล้วเขาก็จะเติมเต็ม เขาอยากเรียนรู้ศึกษาดูใจกับคุณว่าคุณเป็นคนยังไง หรือบางพลังงานก็รู้คร่าวๆแล้ว เขาไม่ค่อยจะ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าใครสักคนรักเราสักคนนะคะเนาะ ถึงเราอยู่ยังไงเราเดี๋ยวเราทำอะไร ก็ ก็ดูดี ดู ดู ดูเด่นอยู่แล้วนะคะ ถ้าคนเขารัก ถ้าเราเป็นเนื้อคู่กัน จริงไหมคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ เก๋คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าคน ถ้าเราเป็นคู่กัน ไม่ว่าเราทำอะไรเราก็ดูดีหมดนะคะ ช่วงโปรโมชั่น <laughs> มาดูต่อนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกัน อ๋อ ความขี้เล่นของคุณนะคะ ความน่ารัก ความอ้อล้อ ความมีเสน่ห์ของคุณ เป็นตัวตนของคุณ คุณไม่มีอะไรซับซ้อน คุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่แบบว่า อ่า คุณรู้ คุณรู้ก็แล้วกันนะคะ ความ ความขี้เล่นของคุณ ความอ้อล้อของคุณ คุณจะงัด อ่า ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นพื้นที่ที่แบบอยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วใครอยู่ได้ ใคร ใครอยู่ใกล้คุณแล้วคุณจะเติมเต็ม support ให้เขาแบบมีความสุขนะคะ คุณไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรมากมาย เพราะตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณมีพื้นฐานที่แบบ ที่เล่นอยู่แล้วนะคะ อ้อล้ออยู่แล้วนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาถึงแบบว่า เขาไม่เคยเห็นจากคนที่มีอีโก้ มี ความเป็นตัวตนของตนเองก็ยัง ยัง ยังยกธงให้คุณเลยนะคะ ยอมคุณนะคะ อะไรก็ยอมเธอ <laughs> ขอโทษนะคะ อ่า ความดึงดูดนะคะ คุณมีความดึงดูด คุณมี passion ดึงดูด โหยหากัน คุณส่ง จิตโทรจิตถึงกันได้ มีพลังดึงดูด มีแบบ คุณรู้เองนะคะ พลังงานแต่ละวัน วันนี้คือคุณมีแรงดึงดูด โหยหากัน เมื่อคุณคิดถึงกัน คุณก็รับรู้ได้ ประมาณนั้น คุณเข้าใจเองนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ ปัจจัยทางศาสนา บางคนบางท่านก็แบบว่าอยู่คนละจังหวัด อยู่ อยู่คนละต่างประเทศ คบหาดูใจกันมานะคะ ไม่ว่าประเทศไหนก็ คุณรับเอานะคะ ไม่ว่าประเทศเดียวกันหรือปัจจัยทางศาสนาออกมา ไม่ว่าอยู่ซีกไหนของโลกใบนี้ คุณมีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนากัน มีแรง มีแรงแบบว่าจูนเข้าหากัน เมื่อถึงเวลาไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้ แค่เขาเห็นรูปคุณในโปรไฟล์แค่เขาเห็นหน้าตาคุณตัวเป็นๆคือ เขาก็แบบมีแรงดึงดูดมีแรงปรารถนาจูนเข้าหากันบอกไม่ถูกคุณรู้เองนะคะวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลกเมื่อถึงเวลาจิตสองจิตโหยหากันผูกพันกัน ก็ดึงกันมาหากันดวงสองดวงจิต แต่ เป็นหนึ่งเดียว ค่ะ แต่งงาน grattis ยินดีอีกด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ สองสามวันนี้แต่งงานชัวร์แล้วก็ไพ่ออกมาให้เห็นนะคะการันตีได้เลยอาจจะคุณอาจจะไปแต่งงานกับ เพื่อนของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางคู่บางพลังงานได้จะได้แต่งงานเขาวางแผนอะไรสักอย่าง เซอร์ไพรส์คุณอะไรสักอย่าง ขอให้แบบว่าทำใจให้โล่งๆสบายๆเราไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะคือว่าปล่อยปล่อยใจให้สบายแบบโล่งๆ คือไม่ต้องไปกังวลมากนะคะคือคุณเป็นแค่เอ่อเอ่อ ไพ่แค่เป็น guideline นำทางให้คุณก็ขอให้เราตั้งสติอยู่ใน อยู่ในแบบว่าจุดศูนย์กลางไม่ต้องไปอะไรมากมายแบบทำมีหน้าที่อะไรทำก็ทำไม่ต้องไปรอคอยเฝ้ารอคอยมากอันไหนที่เป็นของเราก็เป็นอันถ้าคนไหนเป็นเนื้อคู่ของเราก็เนี่ยค่ะถ้าคุณคบหาดูใจเข้าวางแผนวางอนาคตไว้นั่นค่ะแต่งงานออกมาย้ำ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ